บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอาซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ได้ ประทานชีวิตให้กับเรานะครับให้เรามีสุขภาพที่ดีให้เราสามารถจะนอนหลับได้แล้วก็ตื่นขึ้นมายังมีลมหายใจอยู่นะครับแล้วก็ยังมีความสามารถในการเดินเหินเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้นะครับและเราก็พาตัวเรามาสู่มัสยิดมาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวที่กตัญญูรู้คุณจงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ต้องใช้คำนี้อันเนื่องมาจากว่าสิ่งที่เราได้รับเนียมัตในแต่ละวันนั้นน่ะล้วนแล้วแต่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยอากาศที่เราหายใจเข้าไป ริสกีที่เรารับแต่ละวันหน้าที่การงานที่เรามีอยู่นี้นะครับ โอกาสต่างๆที่เรารับนั้นล้วนแล้วแต่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยเพราะนั้น มนุษย์บางคนนั้นไม่คิดถึงตรงนี้นะครับ ไม่คิดถึงตรงนี้คิดว่าที่ตัวเอง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั่วนี้นะเพราะตัวเองบริหารจัดการตัวเองจริงๆแล้วไม่ใช่ เพราะฉะนั้น เราจะต้องไม่ลืมตรงนี้นะครับแล้วก็อย่าได้เป็นบุคคลที่ยะโสโอหังเป็นบุคคลที่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบุคคลที่ลืมตัวถ้าเราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะให้เราลืมตัวเราเองนะเราทำในสิ่งที่ผิดโดยที่เราคิดว่านั่นแหละมันเป็นสิ่งที่ถูกอยู่แล้วนะครับแม้กระทั่งการที่ละเลยเรื่องการละหมาดเรื่องการตื่นขึ้นในเช้าในเวลาซุบฮีเพื่อทำการละหมาดก็ละเลยนะบางคนไปตื่นเอา6 โมง 7 โมงบางคน8 โมงเพราะอะไรเพราะไม่ปรับปรุงตัวไม่แก้ไขนะครับไม่ได้ พินิจพิเคราะห์นะครับว่าเวลาที่เราเหลืออยู่ในดุนยาเนี่ยมันสั้นลงทุกทีทุกทีทุกที นะครับแล้ววันหนึ่งเราจะต้องกลับไปหากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราจะ ต้องไปถูกสอบสวนตอบคำถามว่าทำไมถึงไม่ละหมาด ทำไมถึงไม่สุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมถึงไม่ละหมาดให้ทันเวลาทำไมถึงไม่มามัสยิดทำไมไม่ทำอาอิบาดะห์ทำไมไม่ทำความดี อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์ทั้งสิ้นเลยนะครับก็ขอให้เราได้ระมัดระวังและอีกประเด็นหนึ่งก็คือ คนใกล้ตัวเรานี่แหละ มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ จะส่งเสริมเราในทางที่ดีหรือจะขัดขวางเราในทางที่ดีนะครับมีหลายคนก็ส่งเสริมเราในทางที่ดีในทางที่เป็นการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ก็มีอีกบางคนนั้นที่พยายามขัดขวางนะพยายาม ห้ามเราพยายามที่จะให้เรานั้นออกจากแนวทางที่ถูกต้อง นะครับในอัลกุรอานในซูเราะห์อัตตะกอบุนนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยกเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูอินนะมินอัซวาญิกุมวะอัลาดิกุมอะดูวัลละกุม นะฟะซารูฮุมวะอินตะฟูวะตัสฟะฮูวะตักฟิรูฟะอินนัลลอฮะกอฟูรุรเราะฮีม อายะนี้เป็นอายะที่14นะครับในซูเราะห์อัตตะกอบุนนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยบรรดาคนที่มีอีหม่านทั้งหลายเนี่ยที่เชื่ออัลลอฮ์ที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์รอซูลเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงในหมู่คู่ครองของพวกเจ้าและก็ลูกหลานของพวกเจ้านั้นน่ะมีบางคนเป็น ศัตรูแก่พวกเจ้า เป็น ศัตรู นะ ฉะนั้นอัลลอฮ์บอก จงระวังต่อพวกเขานะ อัลลอฮ์บอกว่าฟะซารูฮุม ฉะนั้นจงระวังต่อพวกเขานะ ให้ระวังอะไรคือระวังอย่าไปคล้อยตาม เวลาเขาบอกอะไรหรือเขาห้ามอะไรหรือเขาชี้แนะอะไรให้เราทำที่เป็นสิ่งที่ขัดกับบทบัญญัติของศาสนาเนี่ยอย่าได้คล้อยตาม นะ บางทีเราจะละหมาดมาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยเขาบอกโอ้ยไม่ต้องล็อกที่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปหรอกไปทำไมมัสยิดคนไปเยอะแยะแล้ว มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกันนะหรือบางทีจะอ่านกุรอานโอ้อ่านแต่กุรอานนั่นละไม่ทำมาหากินไม่ใช่อย่างนั้นลักษณะ ทำมาหากินก็ต้องทำกุรอานก็ต้องอ่าน นะ เอ๊ะบางนี่อะไรเดี๋ยวก็ละหมาดเดี๋ยวก็ละหมาดเอ๊ะอย่าบริจาคเลยนะมันเยอะเกินไปนะทำน้อยๆก็ได้อะไรต่างๆเนี่ยลักษณะต่างๆเหล่านี้แหละที่มันเกิดขึ้นนะในอดีตก็เกิดมาแล้วนะครับในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมี มุมิน ชาวมักกะฮ์คนหนึ่ง ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็รอซูล เขาต้องการที่จะอพยพไปมะดีนะห์ตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ภรรยาเขาแล้วก็ลูกเขาเนี่ยลูกหลานเขาเนี่ยห้ามปรามเอาไว้นะอย่าไปเลยดึงรั้งเหนี่ยวไว้นะ เขาก็เลยไม่ได้อพยพไป ต่อเมื่อตอนหลังเนี่ยเขาได้อพยพไป ที่มะดีนะห์มีโอกาสได้ไป ก็ไปพบว่าซอฮาบะห์ที่อพยพไปก่อนหน้าเขาพระรอซูลนั่นได้รับความรู้กันอย่างมากมายนะแต่เขาเนี่ยมาที่หลัง เขาก็เลยนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อท่านรอซูลก็จะลงโทษลูกเมียเขา อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยกขึ้นมาบอกให้เราได้รับรู้ไว้ว่า ภรรยาของเราลูกหลานของเราเนี่ยนะ คู่ครองใช้คำว่าคู่ครองในหมู่พวกเจ้ามีคู่ครองบางทีคู่ครองเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีบางทีมุมินะผู้หญิงเป็นผู้ศรัทธานะ สามีก็ต่อว่าต่อขานกันนะกันนะจะคุมฮิญาบทำไมนะ ล้าสมัยไม่ทันสมัยเขาอะไรต่างๆพวกนี้ นี่แหละเป็น ศัตรูนะอัลลอฮ์บอกคนพวกนี้เป็น ศัตรูแก่พวกเจ้าเพราะอะไรทำให้เราเนี่ยออกนอกแนวทางของศาสนาว่า อัลลอฮ์บอกว่าฟะซารูฮุมดังนั้นจะระวังต่อพวกเขาอย่าคล้อยตาม อะไรที่ผิดต่อบทบัญญัติของศาสนาเลยอย่าคล้อยตามแม้ว่าจะเป็นคู่ครองเป็นลูกเป็นหลานมาขอร้องให้ทำก็เถอะ นั่นแหละ หรือจะไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยไปปิกนิกกันอะไรกันนะไปกันครอบครัวเอาไม่ต้องละหมาดได้ไหมไม่คุมฮิญาบได้ไหม ทำไมเธอไม่คลุมฮิญาบไป เรามาเที่ยวกันเนี่ยเอ้า แต่การละหมาดเนี่ยมันเป็นวาญิบเป็นความจำเป็นเราก็จะต้องเตรียมพร้อมเตรียมเครื่องนุ่งห่มเตรียมชุดละหมาดแต่งตัวให้พร้อมในสภาพที่จะเข้าสู่อยู่ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆข้อเท็จจริงจริงๆเป็นอย่างนี้นะครับลูกหลานก็เช่นเดียวกันนะบางทีเราก็ไม่ได้เข้มงวดกวดขันนะเล่นน้ำกันจนเพลินเลยเวลาละหมาด สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันเป็นความคุ้นเคยเป็นความเคยชินนะแต่ถ้าเราให้น้ำหนักให้ความสำคัญอ้าวเราจะต้องบริหารเวลาให้ดีเราจะไปจุดนี้พักตรงนี้ถึงเวลาปุ๊บเราจะต้องละหมาดเราจะต้องหาที่ละหมาดให้ได้จะไปละหมาดตรงไหน ผ้าปูละหมาดมีไหม นะมัสยิดใกล้ๆมีไหมตรงนี้อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องวางแผนนะครับถ้าจะเดินทางต้องวางแผน ถ้ามันไม่มีจริงๆตรงสวนสาธารณะตรงไหนก็ได้ที่มันสะอาดนะครับ อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องคำนึงถึงอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ฉะนั้นนะฟาซารูฮุมจงระวังต่อพวกเขาอย่าคอยตามพวกเขา นะ ต้องให้คำแนะนำที่ถูกต้องนะครับแล้ว มุมินคนนั้นที่เขาเกิดเหตุการณ์นี้กับตัวเขาเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะลงโทษภรรยาแล้วก็ลูกที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้นะที่ทำให้เขาเนี่ยเป็นต้นเหตุให้เขาเนี่ยนะล้าหลังในเรื่องราวของศาสนานะครับเพราะขัดขวางเขาไม่ให้อพยพนะอัลลอฮ์ก็บอกว่า วะอินตาฟูวะตัสฟะฮูวะตักฟิรูนะแต่ถ้าพวกเจ้าอภัยโทษและยกโทษแก่พวกเขา อภัยโทษให้นะ แล้วก็ยกโทษให้กับพวกเขาอภัยให้กับพวกเขาในความอ่อนเขลาเบาปัญญาเขาในความผิดของเขาแล้วก็ตั้งหลักใหม่แก้ไขปรับปรุงอัลลอฮ์บอกว่าฟะอินนัลลอฮ์กอฟูรุรรอฮีมแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่คือพระเจ้าของเรานะครับที่ให้โอกาส บรรดาคนที่ผิดพลาดไปแล้วคนที่ก้าวพลาดไปแล้วในชีวิตเนี่ยได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับโดยให้เราเนี่ยอภัยให้กับเขา นะแล้วก็ยกโทษให้กับเขานะในฐานะที่เขานั้นเป็นต้นเหตุให้เราเนี่ยต้อง ออกนอกศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันอยู่ที่ตัวเรา ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยถ้าเราเอาภรรยาทำกิบลัตนะครับจบเลย จบเลยนะ คือเราจะต้องเป็นผู้นำนะเป็นผู้ที่ ปกป้องเป็นผู้ที่ชี้ทางที่ถูกต้องให้กับเขา ไม่ใช่ตามเขา นะครับ บางคนเอาคนฟากขนุนเข้ามาเป็นคู่ครองเนี่ยนะ แต่ไปคอยตามเขา นะ ผมใช้คำว่าคนฟากขนุนแล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆไปคอยตามเขา นะ เขาไม่เข้าใจเรื่องศาสนาที่ถูกต้องหรือเขายังไม่ได้ซึมซับ แต่เวลาเขาชี้นำเราเราก็ ทำโอนเอ็นตามเขาไปไม่ได้นะเราจะต้องมีความเข้มแข็งเราต้องมีความเด็ดเดี่ยวแล้วก็มีการมีจุดยืนที่ถูกต้องแล้วก็นำพาเขาไปในทางที่ถูกแล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงพร้อมที่จะทักท้วงเขาถ้าเขาทำในสิ่งที่ผิด อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรานั้นควรที่จะได้ปฏิบัตินั่นเองนะครับให้เรามีจุดยืนที่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็อย่าได้อ่อนข้อให้กับ ความผิดอ่อนข้อให้กับชัยฏอนมารร้ายนะอย่าได้ประนีประนอมกับความผิด นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรจะไปเที่ยวหรือจะไปทำงานหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะต้องวางแผนนะวันนี้เราจะไปเที่ยวที่นี่นะเขามีที่ละหมาดไหมจะไปละหมาดกันตรงไหนจะไปพักตรงไหนจะไปรับประทานอาหารกันตรงไหนนะอาจจะแต่งตัวแบบไหนอย่างไรเราก็จะต้องชี้นะไม่ใช่ปล่อยตามแต่เรื่องเขาจะทำไงก็ทำบางคนนี่ใส่ชุดว่ายน้ำรัดติ้วเลยเป็นงูเหลือมเลยนะครับไปว่ายน้ำ อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดที่เราจะต้องปรับปรุงแก้ไข นะครับอย่าได้มองข้ามตรงนี้นะครับนี่ถ้าเราจบชีวิตขณะนั้นจะเป็นอย่างไร นะจะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเราก็หลับตานึกภาพเอานะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าอินนามาอัมวาลุกุมวะเอาลาดุกุมฟิตนะวัลลอฮุอินดะฮูอัจรุลอาซีมแท้จริงทรัพย์สมบัติแล้วก็พวกเจ้าแล้วก็ลูกหลานของพวกเจ้านั้นนะเป็นเครื่องทดสอบนะอัลลอฮ์บอกทรัพย์สมบัติของเราที่มีอยู่ก็ดีลูกหลานของเราที่มีอยู่ก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องทดสอบเท่านั้นเลยนะครับเป็นเครื่องทดสอบที่ทดสอบจิตใจเรานะว่าเราจะรักทรัพย์สมบัติรักลูกหลานเหนือกว่ารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า จะรักสมบัติรักลูกหลานเหนือกว่าการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์แล้วก็รอซูลหรือเปล่าเท่านั้นเอง อันนี้เราเป็นสิ่งที่จะต้องตระหนักให้มากอัลลอฮ์บอกและอัลลอฮ์นั้นนะหน้าที่พระองค์นั้นมีรางวัลอันยิ่งใหญ่นะหน้าที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะมีรางวัลอันยิ่งใหญ่เลยในวันอาคิเราะห์ถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหนอย่างไรเหตุการณ์มันจะเป็นเช่นไรต่างๆกระแสจะเป็นยังไงอันนั้นเป็นเรื่องของดุนยานะแต่หน้าที่เราก็คือเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จงรักภักดีแล้วก็ปฏิบัติตามหน้าที่บ่าวไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่ ทำให้เต็มความสามารถนะอัลลอฮ์บอกอิตตะกุลลอฮะมัสตะตะตุมจงยำเกรงอัลลอฮ์เท่าที่พวกเจ้ามีความสามารถนะเรามีความสามารถแค่ไหนเราทำนะครับอย่าได้เพิกเฉยแล้วก็อย่าได้มองข้ามนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตะตุมดังนั้นจงยำเกรงอัลลอฮ์เถอะวะอัสมาอูวะติอูวะอัมฟิกูค็อยรัลลิอันฟุซิกุมนะ อัลลอฮ์บอกและจงเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามและก็บริจาคเถิดเพราะมันจะเป็นการยิ่งสำหรับตัวของพวกเจ้า นะเนี่ยอายะนี้อัลลอฮ์บอกให้ยำเกรงอัลลอฮ์เท่าที่มีความสามารถเรามีความสามารถแค่ไหนเราทำขอให้ทำก็แล้วกันนะครับอย่ามองข้ามอย่าละเลยอย่าเพิกเฉยนะถึงแม้ว่าจะทำไม่ได้สมบูรณ์แต่ขอให้เราทำเท่าที่เรามีกำลังมีความสามารถนะครับอัลลอฮ์บอกว่า เราจะก็จงเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอัลลอฮ์ด้วย นะเชื่อฟังแบบตามรอซูลด้วยเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามคู่กันเลยนะเชื่อแล้วก็ปฏิบัติถ้าเชื่ออย่างเดียวไม่ปฏิบัติเนี่ยถือว่ายังไม่ถูกต้องนะครับให้เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามและบริจาคเถิดมีอีกอันหนึ่งละและบริจาคเถิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเสริมให้เราเน้นบริจาคมากก็น้อยก็บริจาคเท่าที่เรามีความสามารถ อย่าว่าแต่เป็นร้อยเป็นพันและแม้แต่บาทเดียวพี่น้องถ้าเราไม่มีเรามีแค่นี้เอาก็ให้ไปแค่นี้ นะครับ ถ้าไม่มีเลยเนี่ยเอาว่าเราบริจาคเป็นคำพูดเราเป็นกำลังกายกำลังเราเลิกรอยยิ้มก็ยังดีการยิ้มให้กันก็เป็นซอดาเกาะห์เช่นกัน นะครับอัลลอฮ์บอกว่า ให้เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอัลลอฮ์แล้วก็รอซูลแล้วก็จงบริจาคเถอะ เพราะอะไรนะครับอัลลอฮ์บอกว่า เพราะเป็นการดียิ่งสำหรับตัวของพวกเจ้า นะ เป็นการดียิ่ง คอยรอลิอัมฟุซิกุมเป็นการดียิ่งสำหรับตัวของพวกเจ้าให้เราเชื่อฟังอัลลอฮ์ปฏิบัติตามแล้วก็บริจาคด้วยอันนี้มันมองเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องสำคัญไม่ธรรมดาธรรมดานะจริงๆแล้วมันไม่ธรรมดาเพราะถ้าเราบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์ก็จะเพิ่มพูนให้อีกให้กับเรามาอีก ถ้าเราสังเกตดูเราจะรู้นะครับเราจะรู้ตัวของเราเองเราต้องสังเกตด้วยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าต่อไปนะครับว่า วะมัยยูกอชุฮะนัฟซิฮิฟะอุลัยกะฮุมุลมุฟลิฮูนอัลลอฮ์บอกและผู้ใดถูกปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่แห่งจิตใจใครที่อัลลอฮ์ปกป้องให้พ้นจากความตระหนี่ นะแห่งจิตใจเนี่ยคนเหล่านั้นนะพวกเขาเป็นผู้ประสบความสำเร็จอัลลอฮ์บอกคนนั้นประสบความสำเร็จแล้วแต่ใครที่อัลลอฮ์ปกป้องเขาให้พ้นจากความตระหนี่คือหัวใจไม่ได้ตระหนี่แล้วมีแต่อยากจะบริจาคอยากจะให้อยากจะช่วยจะมากจะน้อยก็แล้วแต่อัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าอินตุกริดุลลอฮะกอรดอนฮัสนายุดออิฟูละกุมวะยักฟิรละกุมวัลลอฮุชะกูรุนฮะลีมอัลลอฮ์บอกหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมแล้วอัลลอฮ์ใช้คำนี้นะครับว่าหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมการบริจาคเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกเลยว่าหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมทรัพย์สินทั้งหมดก็เป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่พระองค์ก็ให้เกียรติบ่าวของพระองค์นะหากพวกเจ้าให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมนะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอัลลอฮ์ก็บอกว่าพระองค์จะอภัยให้แก่พวกเจ้าพระองค์จะทรงทวีการยืมให้แก่พวกเจ้าทวีการยืมก็ให้ริสกีกับเรามาอีกต่อเนื่องเลยให้มาอย่างต่อเนื่องให้เรามีโอกาสได้บริจาคเพราะรู้ว่าเรานะมีหัวใจที่ชอบการให้ชอบการบริจาค จะให้พี่ให้น้องให้พ่อให้แม่ให้คนใกล้ชิดก่อนแล้วก็กระจายออกไปคนยากคนจน คนฟากีรมิสกีนหญิงม่ายเด็กกำพร้าต่างๆลักษณะแบบนี้อัลลอฮ์บอกพระองค์ก็จะทรงทวีการยืมให้แก่พวกเจ้านะครับและยังไงอีกวะยักฟิรละกุมนะและอัลลอฮ์นั้น และพระองค์ก็จะทรงอภัยให้แก่พวกเจ้าอภัยอีกให้อภัยให้กับเราอีกนะครับอัลลอฮ์บอกว่าวัลลอฮุชะกูรุนฮะลีมและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงตอบแทนแก่ผู้กระทำความดีทรงผ่อนผันการลงโทษนะอัลลอฮ์ตอบแทนคนทำความดีแล้วก็ผ่อนผันการลงโทษให้อันนี้แหละครับเป็นสาระสำคัญเป็นสิ่งที่อยากให้เราทั้งหลายนั้นได้นำไปเป็นข้อคิดในการดำเนินชีวิตนะครับอย่าได้ปฏิบัติตามนะคนในครอบครัวของเราเนี่ยคู่ครองของเราเนี่ยที่บางคนเป็นศัตรูกับเรานะเป็นศัตรูของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราออกนอกแนวทางของศาสนาก็อย่าไปคล้อยตามเขาต้องหักห้ามแล้วก็ดึงเขากลับเข้ามาให้ได้นะครับแล้วอัลเลาะห์ก็บอกนะครับว่าให้เรานั้น บอกว่าทรัพย์สินลูกหลานก็เป็นเครื่องทดสอบทั้งสิ้นเลยอย่าไปหลงไหลได้ปลื้มอย่าไปยึดติดกับสิ่งต่างๆเหล่านั้น ถ้าจะต้องบริจาคมันไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบริจาคไปเถอะครับ บริจาคไปเถอะเพราะเราเกิดมาในมีแต่ตัวเราไม่ได้พาอะไรติดมาด้วยไม่ได้คาบโฉนดมาด้วยนะครับเวลากลับไปแล้วหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กลับไปแต่ตัวแต่ใช้ทรัพย์สินที่มีอยู่ในให้เป็นประโยชน์ให้กับเราในวันอาคิเราะห์ด้วยคือการบริจาคในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมากจะน้อยอัลเลาะห์บอกฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุมดังนั้นจงยำเกรงอัลเลาะห์เท่าที่เรามีเท่าที่เจ้ามีความสามารถให้เชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามอัลเลาะห์แล้วก็รอซูลนะครับ แล้วก็ให้บริจาคอัลลอฮ์บอกเพราะมันจะเป็นการยิ่งสำหรับตัวของพวกเจ้า นะและใครก็ตามที่อัลลอฮ์ปกป้องเขาให้พ้นจากการตระหนี่นะครับอัลลอฮ์บอกคนเหล่านั้นนะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะแล้วพระองค์สุดท้ายก็พระองค์สรุปไว้ว่าใครที่ให้อัลลอฮ์ยืมอย่างดีเยี่ยมยืมอย่างดีเยี่ยมก็บริจาคสิ่งที่ดีๆที่เป็นของฮาลาลนะไม่ใช่ของเหลือใช้ของไม่ได้ประโยชน์แล้วเนี่ยเราเอาไปให้เขาไม่ใช่อย่างนั้นนะเอาไปบริจาคเอาของที่ยังใช้ประโยชน์ได้โดยเฉพาะเงินเนี่ยเงินที่ฮาลาลที่ได้มาในทางที่ฮาลาลที่มีบารอกาเนี่ยบริจาคนะครับอัลลอฮ์ก็จะทวีการยืมให้แก่พวกเจ้านะทวีการยืมแล้วก็จะอภัยโทษให้อีกด้วย นะครับพวกนั้นเป็นผู้ทรงตอบแทนนะครับแล้วเป็นผู้ทรงที่ผ่อนผันให้กับการลงโทษนะครับก็ขอให้เราเชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นอย่าง 100% เลยอย่างเต็มร้อยแล้วก็ปฏิบัติให้ได้เท่าที่เรามีความสามารถนะครับจนกว่า ชีวิตเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอากูลุกอลีฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์